เอ้ยยังดิ
ฮะ
เอ้ยยังอยู่
มาใส่
มาแต่ตัดไม้พู้นแหล้ว
กล้วยข่อย
เออกูเห็นมึงหันแม่ตัดแล้วกูเอามา
เจ้าคือรักกล้วยข่อยจ้า
กูบ่ได้ลักกูจะเอามาให้มึงอี
ยาเมีย ก็จะกลับมาฮอดบ้านปุ๊บ ใช่กูเฮ็ดเวียกอีกแล้ว <laughs> พากลับบ้านพ่อเฒ่าได้สามมื้อ พ่อเฒ่าก็บ่มีเงินให้ ขอเงินพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็บ่ให้ มีแล้ววะ มีอยู่ห้าสิบบาทพกมา ซื้อหยังได้ห้าสิบบาท จะละน้อยก็บ่มี ทำมายากกูตัดหญ้าตัด หยังอีก จ่าหนิงคือมาหาว่าแต่ มาฮอดปกติมาฮอดเฮือนน่ะจ่าหนิงสิมาหาได้อันดับแรกนะ กับลูกน้องก็บ่เห็นหน้าเนาะหาทางสิ่งก็ได้ไปทางไหนวะ มื้อนี้บรรยากาศดีจังอุ้ยเข้าหน้าหนาวแล้ว เล่นว่าวต้องสิปล่อยว่าวคือสมัยน้อย กินยาจะม่วนก่อนตัดหญ้าต่อ เครื่องก็เมื่อย คนก็เมื่อย กินน้ำกินท่าจากบากเนาะ เออ เออ พอตัดหลายมือ ต้องสิเป็นลม เมื่อยเด้ วาสนาบักต้อมทำนี่บ่แต่ละมือแต่ละเว้น ยินน้ำตาให้ตาหน้านี่แหละบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ยาเมียก็ไปซื้อแน่แซ่บมาให้
หืม โอ้ยมันก็ตัดเกลี้ยวเถอะว่ากล้วยนี่แหม่ มันท่านนั่นอยู่ไหม ตัดแล้วมันลืมบ่นี่โอ้ยเนาะสั่นแล้วกูยังว่าอยู่มันเฮ็ดเวียกหลายก็ลืมลืมหันลืมนี่วะนี่แหม่ สมองมันไปหมดแล้วมั้งอันเอาไปฝากมันกันนะ อืม เอ้าต้อมอยู่นี่นี่หว่า
ไปใช่ไหม
เอ้ยยังดิ
ฮะ
เอ้ยยังอยู่
มาใส่
มาแต่ตัดไม้พู้นแหล้ว
กล้วยข่อย
เออกูเห็นมึงหันแม่ตัดแล้วกูเอามา
เจ้าคือรักกล้วยข่อยจ้า
กูบ่ได้ลักกูจะเอามาให้มึงอี
เอามาให้ข่อย
ถิ่มพอดีเลย
อันนี้นะเขาเรียกว่ารัก
ฮะ
เขาเรียกว่ารัก
ลัก
แม่น เจ้าเอามาเนาะ
ไอ้แมนบ่
มันเป็นจังไหนเจ้าถือมาถ้าเจ้าบ่ถือเขาบอกว่าเขารักหรอก เจ้าคือรักเจ้ารักกล้วยข่อยจ้า
กูว่าที่เอามาให้มึงนี่ล่ะ
เดี๋ยวมาข่อย
หวังหวังดีเลยนี่
หวังดี
เออ
อยู่ในมือเจ้าก็ว่าเจ้ารัก
ฮะ
เจ้ารัก
มา
ถ้ากล้วยเจ้าของเนี่ยข่อยตัดไปหั่นเขาว่าสิไปเอาอยู่ เจ้าเอามาก่อน
โอ้ยตัดแต่มือใด
หลักฐานคามือ
เหี่ยวเหมือนอะไรเนี่ยตัดไปทิมง่ายยายกล้วยก็มาท่าน ตึงอยู่เนี่ยนะ
หวังดีบ่
เออ
ยังติดนานี่
นี่ยัง
อันนี้ติดนา
นี่ยังติด โอ้ย
อ๋อ
หวังดี
กระเป๋าขี่นี่ติดหน้าเจ้าเนาะ ไอ้ไร เฮ้ย พี่น้องน้องบ่
เออ เช็คไปไปออกเคยเนาะ
เอา
เออ
ตัดหญ้าก็แล้ว คนแล้วเวียคอยตัดหญ้า
นักเว้ย
จ้า
เอามาให้ยังมาฮับอยู่เว้ย
ครับยังก็บ่ได้ว่าไอ้เธอเนาะไม่ได้อยู่บ้านผู้เดียวคือหอดบ่
หมดอยู่
คือหอดอยู่
อืม
ตัดหญ้าคอยได้
ฮะ
ตัดหญ้าคอยได้
ตัดหญ้า
เจ้าก็จะให้กล้วยหวีนึง
กล้วยนี่นะ
แต่เมียเจ้าให้ได้เจ้ากลับมือเปล่าบ่ได้ได้เจ้าตัดหญ้าคอยได้จ้าไปตัดหญ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาก็ แทนที่จะเอาของมาฝากมาหยัง
อย่ามาหยัง
ไปมา
ตัดหญ้า
หาใส่ไปตัดหญ้าเสยบ่ดิ
อ้าวเดี๋ยวจะให้กล้วยหวีนึงหรอกค่าตัดหญ้า
กล้วยหวีเดียวเนี่ยกล้วยหยัง
กล้วยสุก
โอ้
ตัดหญ้าแล้ว ให้กล้วยหวีนึง มีของมาฝากเจ้าอยู่
อีหยัง
แม่เจ้ามักแล้ว อันนี้ขาวๆเลย
พี่
เออไป